ก่อนที่จะรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษ Benz NK Mega Sale The Final Call โอกาสสุดท้ายนะครับ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์ล็อตใหม่รุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาใหม่กว่า สองร้อย คันนะครับ พร้อมรับส่วนลดจัดหนักสูงสุดถึง ห้าแสน บาท หมดแล้วหมดเลย วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ อย่าปล่อยให้รถสวยๆ หลุดมือไปนะครับ ลูกค้านะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆ รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับ พบกับ C สี่สาม Coupe AMG Complete Car รุ่น Facelift นะครับ เครื่องใหม่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า รถสี Selenite Grey ปี สองพันสิบแปด นะครับ จะมี warranty ถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์น้อยสุดเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโล ราคาพิเศษสุดที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวไปดูรถ AMG Complete Car คันนี้กันเดี๋ยวครับว่ามีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ C สี่สาม Coupe รุ่น Facelift คันนี้นะครับ เป็นรถสไตล์คูเป้แบบ สองบวกสอง ที่นั่งนะครับ เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด รุ่น Facelift ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจากตัว C สองห้าศูนย์ Coupe ในปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า สอง ปีก็เปลี่ยนรุ่น Facelift เรียบร้อยแล้ว พัฒนาให้มีการตกแต่งอะไรที่มีสวยงามมากยิ่งขึ้น ไล่กันไปดูดีกว่าครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกของคันนี้เลยนะครับก็คือสีของเขานะครับเป็นสีใหม่ Selenite Grey นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เบื่อสีขาวดำก็ลองมาดูสีนี้รถตัวจริงสวยมากเลยนะครับพละกำลังของเขานะครับของเครื่องยนต์ตัว C สี่สาม Coupe เนี่ยเดิมเนี่ยสามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า พอมาเป็นรุ่นนี้นะครับคันนี้รุ่น Facelift แรงม้าเพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เครื่อง สามพัน วี หก เทอร์โบคู่ ระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นระบบ AMG Gear Speed Shift นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบ เก้า สปีดนั่นเองนะครับผม และยังมีตัวระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ โฟร์ เมติก Full Time ด้วยนะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด วินาทีกับความเร็วสูงสุดที่ล็อกไว้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นรถที่สมรรถนะสูงมากๆเลยนะครับ การขับขี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าดีเยี่ยมสุดๆไปเลย ตัวไฟหน้าของเขานะครับค่อนข้างสวยงามกว่ารุ่นอื่นที่เป็นระบบ Multi Beam แอล อี ดี ด้วยกันนะครับ สังเกตได้จากโคมไฟหน้านะครับผมจะมีเส้นบอกระดับที่โคมไฟทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับ แตกต่างจากตัว S-Class E-Class หรือว่า ซี แอล เอส นะครับผมคันนี้ก็สวยงามมากจริงๆ กันชนหน้าแบบ เอ เอ็ม จี รุ่นใหม่นะครับมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับให้มีความทันสมัยนะครับเพิ่มครีบอลูมิเนียมตรงนี้นะครับตัดกับตัวสีดำเพิ่มความดุดันทันสมัยมากยิ่งขึ้น กันชนหน้าก็จะเป็นกันชนหน้าแบบ เอ เอ็ม จี นะครับพร้อมโลโก้ว่ารถคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี Complete Car อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับผมด้านล้อนะครับเปลี่ยนเป็นล้อลายใหม่นะครับ Double Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้ว ตัวขอบของล้อก็จะมีขนาดที่หนาขึ้นนะครับดูมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น พร้อมเบรกแบบหก pot caliper แบบ เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับสีเงินตัดกับตัวรถนั่นเองนะครับผมสังเกตไหมครับว่าขอบกระจกทั้งหมดเลยนะครับและตัวกระจกมองข้างซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นสี High Gloss Black สีดำเงา Option นี้นะครับจะเรียกว่า Night Package นั่นเองนะครับด้านไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบรุ่นใหม่ แอล อี ดี นะครับและกันชนก็เป็นกันชนแบบ เอ เอ็ม จี รุ่นใหม่ สังเกตได้จากตัวปลายท่อคู่ทรงกลมนะครับเห็นไหมครับตัวเดิมจะเป็นออกค่อนข้างทรงเหลี่ยมทรงรีนะครับผมและ diffuser สีดำเงานั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่น C สี่สิบสาม Coupe Facelift เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรถให้ดูมีความทันสมัยสวยงามมากยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือภายในของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับเริ่มจากตัวเบาะเลยนะครับทุกอย่างภายในจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับตัวเบาะเขาจะเป็นหนังผสมหนัง Alcantara นะครับผมเพิ่มความกระชับเวลาใช้ความเร็วสูงนั่นเอง และยังเดินด้ายแดงนะครับเข็มขัดนิรภัยแบบสีแดงด้วยนะครับและอย่างหนึ่งที่ชอบของ C สี่สิบสาม Coupe Facelift รุ่นใหม่ก็คือตัวพวงมาลัยแบบใหม่นะครับเพราะมีโลโก้ เอ เอ็ม จี อยู่ตรงกลาง หน้าจอตรง display คนขับนะครับจะเป็น แอล ซี ดี หมดแล้วทำให้ฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถโชว์ค่าต่างๆได้ และแน่นอนรถ เอ เอ็ม จี ก็จะมีระบบ เอ เอ็ม จี Performance นะครับเราสามารถกดดูค่า boost ต่างๆของตัวรถ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับหรือว่าจะเป็นค่า G-force จับความเร็วเนี่ยเราก็จับได้เหมือนกันนะครับหน้าจอตรงกลางก็มีขนาดยาวขึ้นนะครับมีความคมชัดสูง และยังพ่วงด้วยเครื่องเสียง Burmester นะครับเรียกได้ว่าเสียงเพราะเลยทีเดียวนะครับพร้อมตัวกล้องรอบคันนะครับตัวนี้ Option นี้ก็ใส่มาให้ และยังมีฟังก์ชันตัวระบบ Parking Pilot ด้วยนะครับเนื่องจากรถนะครับเป็นรถสปอร์ตคูเป้แบบสองบวกสองที่นั่ง ที่นั่งด้านหลังก็สามารถนั่งได้จริงนะครับ เวลานั่งด้านหลังพื้นที่นะครับก็จะมี legroom headroom เนี่ยพอสมควรนะครับนั่งได้สบายอยู่นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์น้อยสุดๆ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโล ยังมี warranty ถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาปกตินะครับก่อนช่วง Final Call นะครับราคาอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท พิเศษสุดช่วงเดือนนี้นะครับราคาพิเศษสุด สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ถือว่าราคานะครับปรับลงเนี่ยค่อนข้างเยอะพิเศษสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ กับราคาเพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับสมรรถนะที่ได้มากับ C สี่สิบสาม Coupe รุ่น Facelift มาก ๆ เลยนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ